เราชนะก็คือว่าผมก็ดีใจผมไม่ได้เสียใจนะแต่ว่าผมว่าต้องขอโทษ อาจารย์ผมด้วย ท้ายต้องขอโทษ ทีมน้าแอ๋วอบินมาศเฮ้ยผมทำดีแล้วขอโทษทีนะ แต่ว่า
พี่ไหวทำดีแล้วเต็มที่แล้วพี่ไหว
ครับผมไอ้ผมนึกว่าผมหักลูกนั้นผมชนะเลยนะหักแล้วแทงนะ ครับผม
พี่ไหวดีแล้วพี่ไหว
ครับ
เต็มที่แล้วพี่ไหว
แต่ต้องขอขอบคุณมาก ถ้าใครอยากให้ผมชกอีกอะ โหวตได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะทำให้เต็มที่ ผมจริงๆผมอยากจะชกมา75มากกว่าใช่ไหมผมไม่อยากจะชกอายุ80 บาทเนี่ย ครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานการครั้งหนึ่งด้วยที่สนับสนุนผม แล้วถ้า ผมอยากให้นักข่าวนี่ ช่วย ถาม เทรนเนอร์อยากได้นักมวยแก่ๆที่ชกมันๆไหมครับ ค่าตัวสบายแต่ว่าชกมัน จริงๆผมก็คิดว่าชนะแล้ว ผมก็หักดอกนั้นไปแล้วก็แทงคาไป ผมต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนทั่วประเทศไทยถ้าผมทำอะไรที่ผิดพลาดไป ผมก็ทำเต็มที่แต่ว่าน้องได้แชมป์ก็ถือว่าเขาก็ คุมเกมเก่งนะครับ ช่วงยกสองผมก็รู้ว่าจริงๆไปเตะกระจับเขาแหละผม ไม่ได้หยุดเตะถ้าผมเตะต่อไปเนี่ย ผมก็คงจะชนะแต่ชนะแล้วเราไม่ภูมิใจ เราไปเตะ โดนไข่น้องขอโทษไปน้องก็เตะ มันทำให้เรายุบไปเอง ขอโทษทุกคนเลยครับผม ขอบคุณมากครับขอโทษเลยครับ
เป็นกำลังใจให้ครับพี่ไหวพี่ไหว
ครับผมยังไงถ้าอยากจะให้ผมชกอีกต่อ ติดต่อการครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นครอบครัวผม กับปุ้มชกกันเต็มที่ ไม่มีต้มคุณดู คือชกกันเต็มที่ แพ้คือว่าผมแพ้ แต่ผมก็ไอ้ดีใจกับน้องชายผมด้วยขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
เป็นกำลังใจครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ กองยาวสู้ๆนะครับผมจะไปจัดไฟขับที่ปทุมธานีและเมืองจันทบุรี วันนี้ผมก็ ไอดีใจ ที่ ค่ายอเบญจมาศได้สนับสนุนผมต้องขอขอบคุณค่ายอเบญจมาศต้องขอขอบคุณท่านประธานขอบคุณน้าแอ๋วและขอบใจพี่ขอบใจพี่ชายผมพี่แก่น ต้องขอขอบคุณทุกคนครับ
ครับผม
ต้องขอโทษด้วยครับ เดียวดอกลายแล้ว พี่น้องกัน ได้ก็พี่น้องกันไม่เป็นไรผมเก่งมากเลยจะปุ้มเนี่ย
ขอไปให้ลูกชายครับขอไปให้ลูกชาย
ได้
ขอพี่ไหวขอลูกชายไปให้ลูกชายลูกชายก่อนใจนะ
เบียดกันนิดเดียวจริง
พี่พกถอดฟันยางให้
หนักจริงพี่ไหวหนักจริง
ได้ข่าวว่าพี่ไหวชอบนวดเนาะ
เอา
ไม่จะโชว์จะโชว์ ไม่คุณจะโชว์เหนือเหรอคะว่าคุณไม่ทำปัญญา
นี่ แล้วแบบไม่ถอดฟันยางก็ไม่เหนื่อยเลยอะ
ความก้มหน้าต่ำหน่อยแชมป์อ่ะ
บอกแชมป์แล้วพี่พกก้ม
พี่ปุ้มยังไงบ้างพี่วันนี้เหนื่อยจริงครับยกแรกก็ไม่ไหวแล้ว แต่เราตั้งใจว่า เราอยากจะได้เข็มขัดไปให้ลูกชายเพิ่งคลอดนะ เราก็มีความแบบ นี้ไง
ทีหลังนะ
แต่จริงพี่ไหวหนักมาก ยกแรกเกือบไม่ไหวแล้วผมอ่ะ ยกสองผมตัดไปเลย
มันเก่งจริงไงปุ้มมา
ครับขอบคุณครับอย่าเอาเรื่องครับ
ฝากไปถึงแฟนคลับหน่อยพี่
อะไรนะครับ
ฝากไปถึงแฟนคลับหน่อย
ก็ฝาก ก็ติดตามผมด้วยนะครับทุกช่องทางทั้ง YouTube TikTok Facebook ครับครับก็ยังอาจจะอยู่ยังอยู่เดี๋ยวก็จะมีเห็นว่าจะมีรายการชกที่เชียงใหม่8 สิงหาคมนี้ครับ ครับแต่ยังไม่รู้ชกกับใคร
งานเปิดค่ายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับครับ
มีโอกาสจะย้ำมากลับมาที่ราชดำเนินอีกรอบไหมพี่
ก็ถ้าเป็นงานถ้าเขาเห็น เขาเห็นแบบในด้านของผมก็จะมาครับ ถ้าเป็นงานผมมาเรื่อยๆครับครับผมก็ใจอยากจะ กีฬาผมชอบอยู่แล้ว ครับ และอย่างผมไม่ใช่คนแบบกินเหล้าดูดบุหรี่ด้วยอะไรทำนองนั้น
ก็
ครับ
อาจจะดีอยู่แล้ว
ครับครับ
โอเคครับพี่ไหวครับ
ยินดีกับพี่ปุ้มด้วยค่ะ ทั้งได้ลูกชายแล้วก็ได้แชมป์เลยขอบคุณค่ะ